คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาสปอย ถ้าใครไม่ชอบการสปอยสามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการสปอยหรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้เราก็จะมาทำสปอยโบรูโตะตอนที่61นะครับผมจากที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยเรียกร้องมาในที่สุดนะครับผมตัวละครที่เรารอคอยเนี่ยเขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาในตอนนี้กันแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหากันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยก็สำหรับสปอยตอนที่61เนี่ยก็จะมีชื่อตอนประมาณว่าบ้าคลั่งนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นความบ้าคลั่งของคาวากิเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มสปอยเราขอพูดตรงนี้ก่อนเลยซึ่งในตอนที่แล้วหรือว่าตอนที่60นะครับผมเราก็จะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับก็จะมีการโชว์ความสามารถของโค้ชนะครับผมที่เราเนี่ยคิดว่าเหมือนกับความสามารถของรุ่นที่4เลยแล้วก็จะเป็นความน้อยใจหรือว่าเป็นการตัดสินใจของคาวากิที่จะออกจากบ้านอุซุมากิแต่ก็ถูกนารูโตะตามกลับมานะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุมน่ารักแล้วก็คาวากิเนี่ยก็ได้ผ้าคาดหน้าผากของโบรูโตะไปซึ่งหัวข้อในตอนที่60เนี่ยมันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบย่อๆเท่านั้นนะครับงั้นเราก็ไปดูหัวข้อในตอนที่61กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเปิดตอนมาเนี่ยก็จะเป็นอามาโดะนะครับเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับว่าความรักของคาวากิที่มีต่อนารูโตะนั้นเนี่ยเหนือกว่าคำว่าพ่อนะครับผมซะจนสับสนและสามารถอธิบายได้ว่าเป็นความบ้าคลั่งเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอขยายให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังอาจจะงงนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมเนี่ยคิดว่าตัวของอามาโดะเนี่ยคิดว่าความรักที่คาวากิให้กับนารูโตะเนี่ยมันเยอะกว่าคำว่าพ่อไปแล้วตรงนี้เนี่ยเกินกลายเป็นคำว่าบ้าคลั่งเนี่ยอาจจะแบบเห็นว่าเป็นไอดอลจนแบบบ้าคลั่งอยากจะแบบคือชีวิตทั้งชีวิตมีแต่นารูโตะอะไรทำนองนี้นะครับผมตามที่ผมเข้าใจนะแต่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจในอีกแบบนึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรซึ่งภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ชิกามารุนะครับชิกามารุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าการบูชาโอซึซึกิของโค้ชนั้นเนี่ยมันก็บ้าคลั่งพอๆกันหรือว่าคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับเพราะว่าโค้ชเองก็เห็นโอซึซึกิอิทิกิเนี่ยเป็นพระเจ้าแล้วก็คลั่งไคล้มากๆนะครับพอๆกับคาวากิเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาคุยกันอยู่บนด่านฟ้านะครับผมซึ่งด่านฟ้าเนี่ยก็น่าจะมีที่เดียวนั่นก็คือด่านฟ้าของสำนักงานโฮคาเงะแล้วก็ในระหว่างที่ตัวของชิกาไดอิโนจินโบรูโตะคาวากิอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยและอธิบายให้กับคาวากิกับโบรูโตะได้ฟังนะครับผมเกี่ยวกับระบบตรวจจับของโคโนฮะนะครับพวกเขาเนี่ยพูดกันว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลบหนี จากระบบตรวจจับของทีมตรวจจับนะครับผมหากไม่มีความสามารถในการลบล้างหรือว่าซ่อนจักระของตนเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอิโนจินเนี่ยเขาน่าจะรู้ดีนะเพราะว่าแม่เขาเนี่ยดำรงตำแหน่งอยู่นะครับผมเขาก็เลยได้อธิบายให้กับโบรูโตะคาวากิได้ฟังซึ่งพอคาวากิฟังแล้วเนี่ยเขาก็ได้ครุ่นคิดนะครับผมอะไรบางอย่างหลังจากได้ยินคำอธิบายนั้นนะครับผมซึ่งแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปที่ชายคนที่เรารอคอยมาโดยตลอดนั่นก็คืออุจิวะซาสึเกะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยจู่ๆซาสึเกะก็ได้โผล่มาในตอนนี้ด้วยนะครับพูดสั้นๆคือโผล่มาแล้วก็มาเจอกับนินจาโคโนฮะคนหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยโคโนฮะอยู่ในภาวะโกลาหลนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายนิดหน่อยซึ่งบทของซาสึเกะที่ได้มีการหลุดสปอยออกมาเนี่ยมันก็จะมีแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเสียดายมากๆเลยน่าจะแบบหลุดมาเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยหายไปหลายตอนมากๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่วนใหญ่ก็ถามว่าเฮ้ยซาสึเกะไปไหนพี่ซาสึเกะยังอยู่หรือเปล่าสุดท้ายแล้วนะครับผมเขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาให้เราดูจนได้ซึ่งฉากเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปที่คาวากินะครับผมในตอนเย็นเนี่ยคาวากิได้กลับไปที่บ้านอุซุมากิหรือว่าบ้านของนารุโตะนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้พวกหนังสือเก่าๆเนี่ยเป็นข้ออ้างในการออกจากบ้านนะครับผมซึ่งจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เงาแยกร่างนะครับเพื่อหลบหนีทีมเฝ้าระวังนะครับหรือว่านินจาที่คอยตามเขาอยู่นะครับผมแล้วก็ลบจักระของตัวเขาเองโดยระบบตรวจจับของหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจจับคาวากิได้เลยซึ่งถือว่าเก่งมากๆนะครับเพิ่งเรียนวิชานินจาเพิ่งจะฝึกวิชานินจาได้ไม่เท่าไหร่เองแต่ก็มีความสามารถที่โดดเด่นแล้วก็ใช้ได้คล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วมากๆก็ถือว่าเก่งมากนะครับสำหรับคาวากิและภาพเนี่ยก็เลยได้ตัดไปที่โบรูโตะนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการระบุว่ามีเพียงโบรูโตะแล้วก็เอดาเท่านั้นนะครับที่สังเกตเห็นการหลบหนีของคาวากินะครับซึ่งเอดาเนี่ยเราน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าเนตรของเขาเนี่ยมองเห็นอยู่แล้วแต่โบรูโตะเนี่ยน่าจะสัมผัสได้นะครับหรือว่าจับสังเกตได้ก็ตรงที่ว่าเขาน่าจะแบบว่าคอยระวังคาวากิอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าไอเนี่ยมันก็จ้องที่จะออกจากหมู่บ้านหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่าตัวคาวากิเองก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวปัญหาถ้าไม่มีเขาอยู่หมู่บ้านก็ไม่ต้องตกอยู่ในอันตรายซึ่งมันก็เลยเหมือนกับว่ามีการระแวงกันนิดหน่อยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดไปที่โค้ชนะครับผมโค้ชเนี่ยได้ถามเกี่ยวกับวิธีที่คาวากิเนี่ยลบร่องรอยจักระของตัวเองจากเอดานะครับเอดาก็เลยตอบไปว่าคาวากิเขาก็คือโอซึซึกิและนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาเนี่ยจะสามารถใช้ทักษะของโอซึซึกิได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าคลี่คลายไปนะครับสำหรับการที่ว่าทำไมคาวากิเนี่ยถึงได้เรียนรู้เกี่ยวกับการลบร่องรอยจักระได้ไวขนาดนี้นะครับผมซึ่งก็อยู่ที่สติปัญญาเขาด้วยบวกกับว่า เขามีทักษะของโอซึซึกิอยู่แล้วด้วยนะครับก็ถือว่าความสามารถสูงมากๆสำหรับคาวากินะครับผมหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่คาวากินะครับเขาเนี่ยได้ออกจากหมู่บ้านโคโนฮะและมุ่งหน้าไปที่ใดที่หนึ่งนะครับผมซึ่งโค้ชเนี่ยก็งงมากๆกับการกระทำของคาวากิแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็เป็นโอกาสดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยโค้ชก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉันจะถามเขาไปตรงๆเมื่อเจอหน้าเขานะครับผมแล้วก็จบโดยการทิ้งท้ายบทว่าการไล่ล่าคาวากิเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับพายุเนี่ยกำลังจะมาจบบทนะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวย่อของสปอยที่หลุดออกมาในตอนนี้นะครับเท่าที่หลุดออกมานะครับแต่ถ้าภาพที่ได้มีการปรากฏตัวออกมาเนี่ยมันก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาพที่ซาสึเกะนะครับผมปรากฏตัวออกมาแล้วก็จะมีภาพที่อยู่ในบ้านอุซุมุกิด้วยที่ตอนนั้นเนี่ยนารูโตะแล้วก็ฮินาตะเนี่ยเขาก็นั่งดูทีวีด้วยกันเนาะฮินาตะก็กำลังซึ้งอยู่กับละครโบรูโตะมันก็นั่งเล่นเกมตามภาษาเด็กนะครับฮิมาวาริก็หลับส่วนคาวากิก็เนียนเอาหนังสือออกไปทิ้งนะครับผมตามปกติส่วนซาสึเกะก็อย่างที่เราบอกไปว่าปรากฏตัวออกมาเจอกับนินจาโคโนฮะคนหนึ่งอามาโดะก็คุยกับชิกามารุบนดาดฟ้าอย่างที่เราได้คาดการไว้นะครับแล้วก็มีฉากที่คาวากิเนี่ยหลบหนีจากนินจาเฝ้าระวังนะครับซึ่งมันก็ใช้ร่างแยกเนาะและอีกร่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไปมุดอยู่ในต้นไม้นะครับก็ดูไปดูมาก็น่ารักดีและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฝั่งของเอด้านะครับแล้วก็โค้ดนะครับซึ่งฝั่งนี้เนี่ยผมมองว่ามันน่าเกลียดมากเลยนะเพราะว่าโค้ดเนี่ยมันใช้ตัวของเข็มขัดของมันใช่ไหมแล้วมันก็ทำสัญลักษณ์ไว้กับเอด้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คอยเอาปากคอยเอาหูเนี่ยขึ้นมานะครับคอยถามแล้วก็คอยฟังคำที่เอด้าแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่คาวากิจะไปนะครับแล้วก็เอด้าพูดว่าอะไรนะครับจะได้ฟังได้ซึ่งมันก็เอาออกมาทีละส่วนนะครับอย่างที่เราเคยอธิบายไปเกี่ยวกับความสามารถของโค้ดนะครับผมซึ่งในตอนนี้เองนะครับเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าโค้ดเนี่ยมันโผล่มาจากต้นไม้นะครับผมตรงที่สัญลักษณ์ที่มันทำเอาไว้นะครับส่วนเอด้าในตอนนี้เองก็ถือว่าน่ารักมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังกล่อมน้องชายอันเป็นที่รักของเขาอย่างเดมอนเนี่ยหลับอยู่บนตักนั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามีฉากน่ารักอยู่ในมุมของคนเลวก็มีเหมือนกันนะครับผมซึ่งภาพที่หลุดมาคร่าวๆเนี่ยมันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับรวมกับบทที่ผมได้พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งภาพที่อิโนจินเนี่ยอธิบายให้กับพวกโบรูโตะฟังด้วยนะครับผมซึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้เลยสำหรับสปอยมังงะโบรูโตะตอนที่61นะครับผมเพื่อนๆคิดว่ายังไงสนุกกันบ้างไหมแล้วก็ซาสึเกะเนี่ยปรากฏตัวออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.